Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew จิรุเฮียสวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาเจาะข้อมูลครับกับเรื่องของภาพหลุดครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของรูนในเกม League of Legends Wild Rift กัน บอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงรูนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ โดยรูปดังกล่าวนะครับผมจะเป็นภาพจริงหรือภาพปลอม มีข้อมูลส่วนไหนเปลี่ยนแปลงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับ กับ Double P Shop เว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ 100%เติมที่รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนเพื่อนๆไหนสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ กับ Tengu Gaming Gear แบรนด์ gaming ของคนไทยโดยคนไทยแบรนด์ gaming ที่มีขายทุกอย่างครับไม่เป็นโต๊ะเก้าอี้เมาส์คีย์บอร์ดนะครับใครสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ด Tenguxjin เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ WTC Wild Rift Thailand Community Community ดีๆที่ไม่มีการแขวน Community ที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทย เพื่อนไหนสนใจนะครับผมก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมตอบคำถามให้ครบทุกข้อด้วยนะครับเอาละครับผมทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันดีกว่านะครับผมว่ารูนใหม่หรือว่ารูนเก่าที่ทำการออกไปหรือเพิ่มเข้ามานี้จะมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขึ้นคำเตือนไว้ใหญ่ๆนะครับว่ารูปภาพข้อมูลทั้งหมดที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับเป็นข้อมูลที่มีการถูกเอื้อนเอ่ยขึ้นมาเท่านั้น เป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับดังนั้นเราสามารถเชื่อคลิปนี้ได้นะครับผมหรือข้อมูลนี้ได้เพียงแค่ 50-50 เท่านั้นนะครับเพราะในฝ่ายที่มีการขุดไฟล์จากที่ไว้ใจได้เนี่ยยังไม่มีการออกมายืนยันแต่อย่างใดดังนั้นนะครับสำหรับผมแล้วผมมองว่าผมเชื่อเรื่องนี้เพียงแค่ 50% เท่านั้นครับอาจจะเป็นจริงก็ได้หรืออาจจะหลอกอาจจะเป็นการตัดต่อก็เป็นไปได้เหมือนกัน ดังนั้นฟังหูไว้หูนะครับเอาละครับผมจะเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่ามีรูนตัวไหนที่ถูกนำออกไปบ้างนะครับรูปภาพที่ทุกคนกำลังเห็นต่อไปนี้นะครับผมจะเป็นรูปภาพที่มีการกล่าวอ้างว่าจะเป็นรูนใหม่ที่ถูกเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift แต่ยังไม่รู้นะครับผมว่าจะเป็นตัวของ patch ไหนซึ่งจากข้อมูลนะครับผมจะมี 4 รูนนะครับผมที่ทำการเอาออกไปจากเกม League of Legends Wild Rift และอีก 4 รูนนะครับผมที่มีการถูกเพิ่มเติมเข้ามาทดแทนรูนที่หายไปนั่นเองครับโดยทีนี้เราจะมาพูดถึงรูน 4 รูนที่ทำออกไปก่อนดีกว่านะครับโดยรูนแรกที่นำออกไปนะครับนั่นก็คือรูนแชมเปี้ยนครับโดยที่รูนแชมเปี้ยนนะครับผมจะมีความสามารถก็คือตัวของแชมเปี้ยนที่นำรูนนี้ไปใช้นะครับจะสามารถเพิ่มความเสียหายได้สูงสุดถึง 8% นะครับโดยจะเสีย 4% ในทุกครั้งที่เรานั้นตายไปนั่นก็หมายความว่าในช่วงต้นเกมนะครับผมเราจะมี damage ที่เยอะกว่าชาวบ้านถึง 8% เลยครับแต่เมื่อไรก็ตามนะครับผมที่เรานั้นตายไปก็จะทำให้ผลนี้ถูกลดลงครึ่งนึงเลยทีเดียวเท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเราตายแค่2ครั้งเนี่ยก็เท่ากับว่าช่องรูนนี้จะไม่มีประโยชน์เลยนะครับดังนั้นนะครับผมต้องห้ามตายและใช้ประโยชน์จากรูนนี้ให้เต็มที่นั่นเองซึ่งเหตุผลนะครับผมที่เอาออกเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นรูนที่ไม่ได้รับความนิยมมากขนาดนั้นนะครับผมหรือว่าไม่อยากให้ตัวของเกมเนี่ยมีการเสียสมดุลไปมากกว่านี้นะครับดังนั้นจะมีการตัดรูนตรงนี้ออกไปนั่นเองครับ รูนต่อไปที่ถูกตัดออกเลยครับนั่นก็คือ Adaptive Carapace ตัวรูนนี้นะครับผมจะทำให้เรานั้นได้รับพลังชีวิต 50 หน่วยนะครับและเมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 50%นะครับจะได้รับตัวของการป้องกันกายภาพ 12 หน่วย หรือว่าป้องกันเวท 12 หน่วยนะครับโดยขึ้นอยู่กับประเภทของความเสียหายที่ตัวเรานั้นได้รับในช่วง 60 วิที่ผ่านมานั่นเองนะครับซึ่งจุดนี้เองนะครับผมสำหรับผมแล้วผมมองว่าตัวรูนนี้เนี่ยเป็นรูนที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าสามารถยืดหยุ่นได้ สมมติว่าเรานะครับผมไปอยู่ในเลนบารอน เจอพวกตัวสาย AD เนี่ยก็จะเพิ่มตัวของเกราะขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าเลือดเราเหลือแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น หรือถ้าเกิดว่าเราเจอพวกเวทเนี่ยก็จะได้ป้องกันเกราะเวทขึ้นมา และการที่เขาตัดรูนนี้ไปนะครับสำหรับผมแล้วผมมองว่าอาจจะเป็นการที่ไม่ต้องการให้ตัวของแชมเปี้ยนหลาย ๆ ตัวเนี่ยอยู่ได้นานมากจนเกินเหตุนะครับผมเลยทำการเพิ่มตัวรูนอื่นเข้ามาแทนนั่นเองครับรูนต่อไปที่ถูกตัดออกนะครับนั่นก็คือรูน Sweet Tooth ครับรูน Sweet Tooth นะครับผมจะทำการเพิ่มเอฟเฟกต์การ heal ของ Honey Fruit จำนวน 20%ครับและถ้าเกิดว่าเรานะครับหรือว่าพันธมิตรที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับทำการเก็บ Honey Fruit ในแต่ละผลนะครับจะทำการมอบทองให้ 15 เหรียญด้วยครับซึ่งการที่เขาออกไปนะครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการมาของระบบวิญญาณมังกรนั่นเองครับหรือว่า Elemental Dragon ซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าถ้าเกิดว่ามังกรน้ำนะครับได้เกิดมาเป็นตัวแรกแล้วได้โดนสังหารไปเนี่ยทั้ง map นะครับผมจะกลายเป็นเหมือนบึงเลยทีเดียว มีทั้งพุ่มหญ้ามีทั้ง Honey Fruit ที่เกิดมาเยอะ แล้วลองคิดภาพดูครับว่าถ้า Honey Fruit นะครับผมได้ทีละ 15 เหรียญแต่ว่าพี่แกไป stack หลายกองเนี่ยอาจจะทำให้ระบบการเงินเนี่ยเกิดปัญหาได้ ดังนั้นนะครับอาจจะทำให้ทาง Wild Rift ทำการตัดตัวของรูนนี้ออกไปด้วยเหตุผลนี้ก็เป็นไปได้ครับและรูนสุดท้ายนะครับผมที่คาดว่าจะถูกตัดออกนั่นก็คือรูน Pack Hunter นั่นเองครับรูน Pack Hunter นะครับผมจะให้ความสามารถก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่อยู่ใกล้กับพันธมิตรจะได้รับ 2%ความเร็วในการเคลื่อนที่สำหรับทุกพันธมิตรที่ต่างกัน ที่จะเกิดว่าเรานะครับผมได้เข้าไปร่วมสังหารด้วย จะทำให้เราได้รับทอง 50 ทอง และพันธมิตรก็จะได้รับทอง 50 เหรียญด้วยครับโดยส่วนนี้เองนะครับผมมองว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเหมือนกันนั่นแหละครับอาจทำให้สมดุลของเงินนั้นมีการเปลี่ยนแปลงมากจนเกินไป จนทำให้ตัวเกมนั้นอาจจะเสียสมดุลก็ได้เพราะลองคิดภาพดูครับผมถ้าเกิดว่าเรานั้นมีส่วนในการช่วยเหลือเนี่ยเราได้ 50 ทอง เพื่อนเราก็ได้อีก 50 ทองนะครับแล้วยิ่งอย่างนี้เนี่ยมันก็จะรวยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งทาง Wild Rift อาจจะไม่ชอบในจุดนี้ จึงเอารูนนี้ออกไปก็เป็นไปได้ครับเราพูดถึงสำหรับรูนนะครับผมที่นำออกไปแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในรูนที่มีการถูกเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ โดยรูนนะครับที่มีการถูกเพิ่มเติมเข้ามาก็จะมี 4 รูนเหมือนกันนะครับ โดยเรามาดูกันที่รูนแรกก่อนเลยครับ กับ Sudden Impact รูน Sudden Impact นะครับจะอยู่ในฝั่งของสีแดงนะครับหรือว่าตัวของ Domination โดยจะให้ความสามารถนะครับนั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่เราทำ damage กับตัวของแชมเปี้ยนของศัตรูภายใน 4 วินาที หลังจากที่เราทำการ dash การพุ่ง การแฟลตหรือแม้กระทั่งการออกจากการ stealth เนี่ยจะทำการเพิ่มการเจาะเกราะกายภาพหรือเวทภายใน 5 วินาทีนั่นเองครับ ซึ่งตัวของรูน Sudden Impact นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์มากๆ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งรูนนะครับผมที่ตัวพุ่งนั้นนิยมใช้กัน ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวของเรนกาครับ คิดภาพดูเลยครับ พุ่งออกมาจากพุ่มหญ้าเมื่อไหร่ แล้วได้เจาะเกราะเพิ่มเนี่ย ผมมองว่ายังไงก็ถือว่าเป็นรูนที่น่ากลัวมากๆ และรูนนี้นะครับผมก็ทำให้ตัวของแชมเปี้ยน assassin หลายตัวนั้นชื่นชอบอย่างมากเลยล่ะครับสำหรับรูนต่อไปนะครับผมชื่อว่ารูน Chrysalis ครับซึ่งรูน Chrysalis นะครับผมจะอยู่ในฝั่งของสีเขียวหรือว่าตัวของ Resolve นั่นเองครับโดยรูนนี้นะครับผมจะมีความสามารถนั่นก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่เรานะครับทำการเริ่มเข้ามาในเกมเนี่ยจะทำการเพิ่มโบนัสเลือดขึ้นมานิดหน่อยนะครับและเกิดว่าเรานะครับสามารถทำการ take down ฆ่าศัตรูหรือว่ามีส่วนร่วมในการฆ่า assist ได้ครบ 4 ตัวขึ้นไป จะทำให้ถ้าเกิดว่าเรานะครับไม่ทำการต่อสู้กับแชมเปี้ยนเนี่ยจะทำการเปลี่ยนแปลงตัวของเลือดที่มีการเพิ่มเติมเข้ามานั้น แปลงให้กลายไปเป็นค่าพลังโจมตี กายภาพหรือเวท โดยขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นเล่นสายไหนนั่นเองครับ โดยรูนี้นะครับผมจะเป็นการสลับค่า stat กันนะครับก็คือก็จะมีเลือดเนี่ยติดตัวเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปบู๊กับแชมเปี้ยนศัตรูเนี่ยก็ทำให้เรานั้นมี damage ในการจัดการกับตัวของ minion อะไรมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นรูนที่มีประโยชน์อีกหนึ่งรูนครับถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับผมตัวของรูนนี้นะครับจะถูกนำออกไปแล้วในเวอร์ชันของ PC แต่ไม่แน่ว่าอาจจะถูกเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันของ Wild Rift ก็เป็นไปได้ครับและรูนต่อไปนะครับชื่อรูนว่าซีจาซึ่งรูนซีจานะครับผมเราเองก็คงไม่จำเป็นที่จะต้องพูดอะไรมากครับเพราะว่าซีจานะครับผมถือว่าเป็นไอเทมที่เรานั้นคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับโดยความสามารถของซีจานะครับนั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรานั้นทำการใช้งานตัวของพืชผลไม้อะไรก็ตามที่อยู่ใน map นะครับจะทำให้เราสามารถเก็บเมล็ดนำมาปลูกได้อีกหนึ่งครั้งนั่นเองซึ่งจุดนี้เองนะครับก็ทำให้เกิดสถานการณ์หลาย ๆ ครั้งในความได้เปรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดพื้นที่วอร์ดศัตรูหรือว่าจะเป็น blast cone หรือว่าที่หนักสุดที่ใช้กันประจำนะครับนั่นก็คือการปลูก honey fruit นั่นเองนะครับดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าถูกแปลงไปเป็นตัวของรูนแบบนี้ก็ต้องมารอดูกันครับว่าจะมีคนหยิบมาใช้งานหรือเปล่า และตัวของรูนสุดท้ายที่คิดว่าจะมีการถูกเพิ่มเติมเข้ามาครับนั่นก็คือตัวของรูน Zombie Ward นั่นเองครับโดยตัวของรูน Zombie Ward นะครับผมจะมีความสามารถนั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่เราทำการจัดการตัวของวอร์ดศัตรูได้เนี่ยจะทำให้เกิด Zombie Ward ขึ้นมา ถ้าให้เราแปลง่ายๆนะครับนั่นก็คือตัวของ Zombie Ward เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถทำลายวอร์ดศัตรูได้ก็จะเกิดวอร์ดของเราขึ้นมาเองครับโดยศัตรูเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องมาทำลายโดยการโจมตีนะครับแค่เดินมาเหยียบตัวของวอร์ดก็หายไปแล้วครับสมชื่อกับ Zombie Ward จริงๆ แล้วก็มีความสามารถเพิ่มเติมนะครับ โดยมันนะครับผมจะทำการเพิ่มตัวของโบนัส Attack Damage หรือว่าตัวของ Ability Power นะครับอยู่ที่ว่าเรานั้นเล่นสายไหน ในทุกๆ ครั้งที่ตัวของ Zombie Ward นั้นได้ทำการเกิดขึ้น โดยจะมี limit อยู่ที่ 10 Zombie Ward นะครับ แล้วเกิดว่าเราเนี่ยสามารถสร้างตัวของ Zombie Ward ได้เกิน 10 อันขึ้นไปเนี่ย ก็จะเพิ่มตัวของโบนัส Attack Damage หรือว่าตัวของโบนัส Ability Power อย่างมหาศาลเลยล่ะครับ หลังจากนั้น ซึ่ง rune นี้นะครับผมส่วนตัวแล้วผมมองว่าเป็น rune ที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะจะเป็นการเชื้อเชิญให้คนนั้นหันมาจัดการกับตัวของ Zombie Ward มากยิ่งขึ้นเพราะคิดภาพดูนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปทำการจัดการกับวอร์ดศัตรูเนี่ยนอกเหนือนะครับจากการที่เรานั้นจะทำลาย vision ของศัตรูไปแล้วเนี่ยเรายังได้ตัวของวอร์ดขึ้นมาทดแทนเป็นระยะเวลาสั้นๆ แล้วยังไม่พอเรายังได้ตัวของโบนัส Attack Damage หรือว่า Ability Power ถูกเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดว่าเรายิ่งดีวอร์ดไปเรื่อยๆเนี่ยก็ทำให้เรานั้นมีตัวของ AP หรือว่า AD เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นไปอีก จึงเป็นการเชื้อเชิญให้คนนั้นหันมาทำลายวอร์ดกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับซึ่งนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดสำหรับ rune ที่มีการกล่าวอ้างมาว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งนี่นะครับสำหรับผมแล้วผมมองว่าเป็นเพียงแค่ 50%เท่านั้นนะครับ ยังไม่เชื่อสุดใจนะครับตราบใดที่ยังไม่มีในฝ่ายของนักขุดออกมายืนยันนั่นเองนะครับ เพื่อนๆเองก็อย่าลืมฟังเพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้นนะครับ อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรมาก ฟังไว้ครึ่งหูก็พอ ก็ถือว่าเป็นสีสันที่น่าสนใจ และเป็นแนวทางที่พอเป็นไปได้สำหรับเกม League of Legends Wild Rift ในอนาคตอันใกล้นี้เลยล่ะครับ ยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่น League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew เพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า
In this gothic underground city, we all sin. If I bring a couple rounds with me, then we all win. I came back and brought the crown with me. The king's dead. Break your necklace and your neck, 'cause everybody's on your head.
Ooh, yeah, he mad.